นี่คือล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ โรงแรมเป็นสไตล์ minimal style มากเลย น่ารัก
เทพอย่างนี้
นี่ แล้วมองไปข้างล่างนะคะ เป็นสระว่ายนำ
สระว่ายน้ำซึ่งว่าย้มาแล้ว
ห้องเราอยู่ตรงนู้น ห้องเราอยู่ตรงเลย โรงแรมแบบ minimal style มาก ๆ เลยนะคะ น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเราทำแล้วอ่ะ โอ้โห พ่อค่ะ
นอนดีคะ นอนดีคะ เออเหอะ
นอนได้เหรอคะ
นอนได้ดีคะเอาถอดรองเท้าสิคะทำไมใส่รองเท้าเข้าไปล่ะคะ
นะคะเราก็ถึงห้องแล้วนะคะ ห้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือน mini room นะคะ สวยมาก จะมีห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางนี้ ตรงขวานี้นะคะเขาจะมีพรมเช็ดเท้าให้เรา เขาจะมีชักโครกนะคะแล้วก็กระดาษ
เป็นแบบสไตล์มินิมอลมากอะค่ะ น่ารักเชียว
นี่นะคะ คือกฎของเขาก็คือห้ามเท้าอ่างนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เคยมีประสบการณ์แบบ
มีกฎด้วยเหรอคะ อ่ะไปไปค่ะ
น้ำเย็นน้ำร้อนก็ได้นะ
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ตรงไหนลูก
และนี่นะคะก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะโอ้มีส้บู่ฟรีด้วย
โอ เออ มามามา
มีแชมพูกับโซฟ
ไปดูที่นอนนี่ที่แขวนที่แขวน ตู้เสื้อผ้าแบบง่ายๆ
มีตู้เย็นมินิมินิตู้เย็น
มินิบาร์ไหนดูดิมีขนม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโออิชิ
อืม
yes และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนโซนทีวีนะคะ ก็จะมีเหมือนอันนี้อะไรก็
เครื่องประดับตกแต่งค่ะตกแต่ง
เครื่องประดับตกแต่งตรงนี้ อุ้ยมีต้นไม้คุณครู ปุงปุงปุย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 
แล้วขอไอ้
ไหน
Wi-Fi เขายัง
ไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนคะ ข้างนอกไป ทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด
ดูดู
ทีเด็ดของห้องเรา ทีเด็ดของห้องเราเป็นไง
ที่เด็ดตรงนี้นะคะคือเตียง
นี่คือเตียง
เตียงสวยมากทีวีแบบจอแบบขนาด
เดี๋ยว
มีตรงแต่งหน้านะคะสามารถเล่นมือถือได้
อืม อืม
และตรงนี้นะคะคือทีเด็ด
พ่อจะแต่งหน้าเหรอคะ
คือทีเด็ดคือทีเด็ดนะคะใครจะเปิดมาแล้วนะคะ
เฉินจูเหรอครับเฉิน
ว้าว
ผ้าม่านสองชั้น ตรงนี้คะสำหรับผ้าม่านตอนเช้า
ทันทันทั นน
นี่เลยนะคะ แค่เปิดล็อก
ู
คือคือเขาไม่เขามันเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ามันจะเปิดยากจะแค่แบบนี้เองนะคะ ทุกคนดูนะดูนะทุกคน ง่าย
ตามไปเลยตามไปดูอะไรเอ่ย เฮ้
โอ้
สระว่ายน้ำ
ระเบียงสวยมากเลย นี่ ตรงนี้นะคะอันตรายมาก
ห้องเราตรงกับเห็นสระว่ายน้ำเลยเห็นไหมลูก
สระว่ายน้ำเห็นเป๊ะใหญ่มากไข่เจียวอยากลงไปเลยอะแล้วเมื่อกี้นะคะไข่เจียวเนี่ยไปซื้อ โรสคอสมาเป็นสร้อยนะคะแม่ก็ซื้อใหม่มาไข่เจียวซื้อแว่นตาไมค์คราฟมา เดี๋ยวใส่ให้ดู <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนอยู่ในแบบซอกลึกๆหน่อยนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากหรอก คือแบบ แต่เป็นที่ที่แบบดีมาก คือเราไม่เคยอยู่ห้องแบบตรงสระแบบนี้ เฮ้ยเราเจอเพื่อนบ้านสวัสดีเพื่อนบ้าน
ไม่ไม่เอา
นี่เพื่อนบ้านเหรอ
ไม่ค่ะ
นี่คนละห้อง
เดี๋ยวเขาออกมานะ ไม่เอา ไปเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันดีกว่า
น่าจะเป็นห้อง เราอยากลงไปว่ายแล้ว วันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไข่เจียวเนี่ยจะว่ายน้ำด้วยโฟมใช่ไหมจะแบบตีเห็นทุก part คือแบบจะใส่ปลอกแขนใช่ไหม แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยตุ๊กตาตัวโปรดก็ไม่ได้เอามา แล้วดูสระว่ายน้ำตื้อ ดูซิว่าไข่เจียวจะจะได้จะได้ไหมหรือไข่เจียวจะเทพไหมตื้อ หรือไข่เจียวจะตกน้ำแบบหนูไปเลยปูบ สนุกแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเขาจะมีห่วงยางหรือโฟมนะคะให้เรานะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับ
ไม่ใช่
สำหรับแบบสมมติคนจมน้ำวิกฤตหนักอะคะ
เอาไปโยนไปช่วย
ก็แบบรีบแบบมันจะคว้าได้ทันเลยโยนเลย
เออแต่ไม่ใช่ให้เอาไปเล่นลูก
แต่เขาไม่ให้เอาไปเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะมีที่ล้างตัวคือล้างตัวให้ลอย ตอนนี้เริ่มไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะยังสระเด็กอยู่เลยนะคะยังไม่ค่อยลึกมาก แต่พอแบบ ปลายเท้าแบบลอยไม่ถึงแล้วคือสระผู้ใหญ่ หนึ่งสอง ลอยผิด ช่วยด้วย
ว่ายกลับมาแล้ว
แล้ว ถึงขอบแม่ มากเลย ตรงนี้เป็นโซนน้ำลึกสำหรับผู้ใหญ่ดูนะลึกจริงไหมเดี๋ยวทำให้ดูขอไปตรวจสอบก่อน นักตรวจสอบอันดับหนึ่ง ลึกจริง ลึกจริงเลย ขอไต่ขอบแล้วก็ดูหน่อยสิ นักสำรวจมือหนึ่งไข่เจียว ขอขอลงไปในน้ำก่อน ตกใจ คิดว่ามีหลุมดำอยู่เลยนะ
ไปเราไปทำ
คิดว่ามีหลุมดำอ่ะ
เราไปทำกิจกรรมอื่นต่อแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมื้อที่สองให้ดูนะ แต่ไข่เจียวขอไต่ไปตรงนู้นก่อน มามี่ให้ดูดูด้วยนะถ่ายให้เขาดูได้อะ เราไม่ต้องใช้โฟมหรอกโฟมมันกระจอก หนึ่งสองสาม
วางแล้วนะ ไม่เก่งเลย พาไปเรียนได้เป็นเรื่องเป็นราวเลย ตัวใหญ่ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ถึงแล้ว ในที่สุด วิว เดี๋ยวพ่อพ่อ
สระนี้เป็นของเราไข่เจียวสระนี้เป็นของเรา
เย้ มาเล่นแล้วเมื่อกี้มีน้องมาแอบดูเราก็ ทำไมอ่ะ
โอ้ยหนาว
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวไง
ปล่อยให้หนูเล่นคนเดียวดิ เนี่ยค่ะคือเราได้อาหารมา
วันนี้เรามาที่ร้านอาหารชื่อคีรีธาราอยู่ริมอยู่ริมแม่น้ำแควเลยค่ะ
สามเมนู อร่อย เนี่ยเนี่ย
ข้างล่างเป็นแม่นำ
ทุกคนจำได้ไหมเห็นไหมตรง้นั้นอะเห็นไหมตรงนั้นอะ
ข้างหลังเป็นรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำแควนู้
จำได้ไหมที่เราไปอะเมื่อกี้ตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เลยก่อนเข้าโรงแรมอะจำได้
นเออ ค่ะพูดว่าพอ
เนี่ยแล้ว แล้วดูนะคะ อาหารที่เรามีแล้วตอน่นี้ฝนตกมาก
นี ไข่เจียวอยากกินเฟรนช์ฟราย
เขาจะมีเฟรนช์ฟรายนะคะใส่ใบตองด้วย
เออหนูสั่งเองใช่ไหม
หนูสั่งเอง
อ่า แล้วมีน้ำใบเต
แล้วก็จะมีน้ำใบเตยมีวุ้นด้วยนะคะ
ย
อืม อร่อย
อันนี้อะไรต่อ รู้ไหมอะไร รู้ไหมอะไรสเต๊ะโรตีสเต๊ะ
อันนี้คือหมูสะเต๊ะ
น่ากินมากเลย
แล้วอันนี้นะคะคือไก่
ข้อไก่ทอดของคุณพ่อ
อืมเราจะลองมาประเดิมด้วยเฟรนช์ฟรายกัน
อ่ะชิมเลยไม่ไม่ต้องประเดิม
ขอแป๊บนึงนะ เราต้อง
เป็นไงพ่อลองชิมก่อนให้พ่อชิมก่อน
เป็นไง อร่อยไหม หน้าพ่อแบบนิ่งมากเลยหน้าไม่มันเลย
น่าทานมากนะคะอ่ะกินเลยกินเลยนะใครจะบอกกินก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทำนี้ทางนี้ทางนี้จ้ะ
กินก่อน